โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนวัชรวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร ห้องน้ำถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้คนในสังคม ซึ่งสะท้อนการคำนึงถึงหลักสุขอนามัย โรงเรียนวัชรวิทยา ตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในโรงเรียน ที่จะต้องมีความสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย โรงเรียนจึงให้ความสำคัญกับการปรับปรุงห้องน้ำให้มีความสะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และมีความสวยงาม จึงได้ดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้ดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ ดังนี้ ความสะอาด โรงเรียนปรับปรุงห้องน้ำให้มีความสะอาด ถูกสุขอนามัย วัสดุอุปกรณ์มีสภาพดีพร้อมใช้งาน มีคณะกรรมการฝ่ายอาคารสถานที่รับผิดชอบ ดูแลห้องน้ำครบทุกห้อง ความพอเพียง โรงเรียนมีห้องน้ำเพียงพอต่อจำนวนผู้ใช้งาน มีห้องน้ำชายจำนวน 43 ห้อง โถปัสสาวะชายจำนวน 26 ที่ ห้องน้ำหญิงจำนวน 59 ห้อง ห้องน้ำคนพิการจำนวน 1 ห้อง ความปลอดภัย บริเวณห้องส้วมอยู่ในที่ปลอดภัย ไม่ลับตา มีป้ายสัญลักษณ์ห้องน้ำหญิงชายไว้อย่างชัดเจน ประตูเปิดปิดมีความปลอดภัย พื้นแห้ง มีแสงสว่างเพียงพอ และมีกล้องวงจรปิด